น้ำเงินคือเงินยวง ขาวพรายช่วงสีสำอาง ไม่เทียบเปรียบโฉมนาง งามเรืองเรื่อเนื้อสองสี ปลากรายว่ายเคียงคู่ เคล้ากันอยู่ดูงามดี แต่นางห่างเหินพี่ เห็นปลาเขาเศร้าใจจร ปลาไทยที่เคยมีหลากหลายในท้องน้ำ อาจจะเหลือเพียงชื่อในความทรงจำเท่านั้น ถ้าไม่มีพระราชปรารภของสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถว่า ปลาไทยหายไปไหนหมด
ถ้าท่านไม่มีพระราชสวนีขึ้นมา เราก็คงลืมเราก็คงไม่ทันคิดถึงความสำคัญของชนิดปลาของไทยถึงความสำคัญของความหลากหลายทางชีวภาพเราก็คงจะมองในเรื่องของการเพาะเลี้ยงในเรื่องของ การทำยังไงให้เพิ่มผลผลิตให้ได้เยอะที่สุดแต่เมื่อหลังจากมีพระราชสวนีแล้วเนี่ยเราก็ได้หันกลับมามองว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้เรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยมีความสำคัญเราก็เลยเริ่มหวนกลับมาคิดแล้วเราก็ได้เริ่มดำรงพันธุ์ซึ่ง ก็ถือว่ายังไม่สายเกินไป
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สายพันธุ์ปลาไทยจึงสามารถดำรงอยู่ได้ อันเป็นฐานทรัพยากรทางชีวภาพ เปรียบดั่งสมบัติอันล้ำค่าแห่งลุ่มน้ำของประชาชนชาวไทยสืบไป